สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับนัทอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นัทมีรถเข้าใหม่มานำเสนอให้ได้ชมกันหนึ่งคันนะ เป็นตัวคันที่จอดอยู่ด้านหลังนี้เลยนะคะ กับตัว ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ คันนี้สภาพสวยเลย เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพนะ นัดมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะคะ รับชมให้จบคลิปรับรองว่าลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เหมือนเดิมนะ ออกวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าสนใจห้ามพลาดเลยค่ะ สวัสดีกันอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับวันนี้อย่างที่นัดบอกมีรถมานำเสนอให้ได้ชมกันเหมือนเดิมนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าออกรถวันนี้เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้า ใครมองหารถไว้ใช้งานอยู่ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำนะคะ ใครที่สนใจอยากได้รถไปใช้งาน ช่วงนี้เป็นไฮซีซั่นใกล้ปีใหม่แล้วด้วย ใครอยากได้รถไปขับกลับบ้านขับเที่ยวปีใหม่ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ นัดยินดีให้บริการเนาะ คันนี้โฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ALTIS นะเป็นรถที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์เลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ดันทุกคันนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสไปเลยเนาะ ในส่วนของคันนี้ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ เจ็ดกไก่รอเรือ แปดสามแปดหนึ่ง กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมสองเส้นนะคะ ฝากระโปรงสันเหลี่ยมคมมีให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยรักยิ้มเลยนะคะ อันนี้คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆเนาะ นัดมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะคะ อาจจะมีร่องรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราดูแลเก็บงานปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ลูกค้าเป็นไฟหน้าแบบ multi reflector โคมใสๆขาวๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ สภาพสวยเลยนะคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้นาน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจออกรถมีแผนออกรถช่วงนี้นะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยเนาะ เอารถไปขับใช้ก่อน เก้าสิบ วันแล้วค่อยเริ่มผ่อนค่างวดนะคะ ก็เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้าได้เลยนะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะ เป็นแม็กเดิมจากโรงงาน น็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางขอบ สิบหก นะคะ คันนี้ได้ยางขอบ สิบหก เป็นยาง ปี ยี่สิบสอง นะคะ นี่ยางนะคะ เป็นยางยี่ห้อมิชลินนะคะ ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสอง ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ช่วงล่างเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะ หัวน็อตด้านในเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อน ซีลเดิมๆ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ รถเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลย ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ โป่งซุ้มล้อสันเหลี่ยมคมมีให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยรักยิ้มเลยนะคะ อาจจะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นปกติของรถมือสองที่ต้องมีเฉี่ยวมีชนมีสะเก็ดหินเป็นเรื่องธรรมดานะ แต่ชนหนักถึงโครงสร้างเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้ทุกคันนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงกระจกมองข้างรถติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงาน โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ มือจับประตูสี่ด้าน เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถเนี่ยได้จากมือจับประตูเลยนะคะ ฝั่งคนขับเท่านั้นนะคะที่สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกได้นะ เพราะว่ารุ่นนี้เขาจะเป็นกุญแจแบบ smart keyless เรียบร้อยแล้วนะคะ smart entry เนาะ กุญแจ keyless สตาร์ทมือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันดีกว่า ภายในของรุ่น หนึ่งจุดหก จี นะคะ เขาจะตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ รถติดฟิล์มมาให้รอบคันนะ ลูกค้าได้เป็นฟิล์มยี่ห้อลามิน่านะคะ โลโก้ฟิล์มมีติดอยู่ครบทุกบานเลยนะคะ มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนะคะ คันนี้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจ keyless สตาร์ทมือนะ แอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะแอร์แบ็กเจ็ดใบนะคะ พวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลง ได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเดิมๆนะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันนะ ไมล์อยู่หลักแสนกับ เจ็ดพัน กิโลนะคะ คันนี้ไมล์แสนเจ็ดพันกิโลเท่านั้นอ่ะ สตาร์ทเลยเสียงเครื่องยนต์นิ่มๆ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ไมล์แสนเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสี่กิโลเมตรนะคะ นัดหมายเช็คระยะศูนย์โตโยต้านี่เลย กุมภาปี หกเจ็ด นะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะคะ ลูกค้าเข้าประวัติเช็คศูนย์ต่อได้เลยนะคะ คันนี้เข้าเช็คศูนย์ได้เลยประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะ รอบถัดไปก็กุมภาปี หกเจ็ด เนาะ ใครได้รถไปใช้เนี่ยถือว่าไม่ผิดหวังคันนี้ รถหน่วยงานดูแลรถดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรเขาจะเปลี่ยนศูนย์ตลอดเลยนะคะ เช็คข้อมูลศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลเขาออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้นะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะ มาพร้อมกับระบบกันลื่นไถลนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย สภาพสวยเลยลูกค้าสภาพสวยพร้อมใช้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะ ในส่วนของเกียร์นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะ มีที่วางแก้วน้ำตรงกลางให้นะคะ สวยเลยลูกค้าสวยเลยคันนี้นะ ภาษีปี หกเจ็ด นะคะ หมดสิงหาปี หกเจ็ด นะ วางอยู่หน้ารถนะคะ คือได้รถคันนี้ไปลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ มีเก็บงานปรับสภาพเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าไม่มีร่องรอยของการบุบหรือว่าการเฉี่ยวชนหนักเลยนะ สภาพสวยเลยนะคะ ฝ้าเพดานไม่มีพวกคราบสกปรกเลอะเทอะนะคะ ไม่มีอักขระยันต์ลงด้วย ตัวเบาะนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังสีเบจ นะคะ เป็นเบาะเดิมจากโรงงานนะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ สภาพสวยเลย ข้อดีของเบาะหนังนะคือดูแลทำความสะอาดได้ง่าย ๆเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตู สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ การันตีโครงสร้างให้ทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ ข้อมูลเขาออนไลน์ทั่วประเทศนะ ถ้าตรวจเช็คเจอว่ารถเคยชนหนัก เคยพลิกคว่ำเคยจมน้ำเพชรยนต์รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ กล้ารับซื้อคืนเต็มจำนวนกล้าพูดเลยนะ เพราะว่ารถที่เราไม่มีเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะคะ คัดคุณภาพคัดเกรดทุกคันนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังบอดี้กว้างๆนั่งกันสบายๆเลยนะคะ อัลติสบอดี้เขาจะกว้างอยู่แล้วนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้สองลูกนะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ขอบยางสี่บานประตูลูกค้าดึงมาดูในส่วนของสปอร์ตเม็ดอาร์ตได้เลยนะ สปอร์ตเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยโป๊สีแต้มสี ไม่มีรอยบุบรอยยุบเลยนะคะ สภาพสวยๆโครงสร้างเดิมๆนะกล้าการันตีโครงสร้างให้นะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ คันนี้สภาพสวย รถเพิ่งเข้ามาใหม่ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ลูกค้า นัดมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนเนาะ เพิ่งลงจากเทรลเลอร์มาเมื่อวานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สภาพสวยเลยนะคะ ลูกค้าประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ใครที่สนใจมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ อย่าลืมช่วงนี้มีโปรขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยนะคะ ลูกค้าออกรถวันนี้ เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ เอารถไปใช้ฟรีๆก่อน เก้าสิบ วันแล้วค่อยผ่อนนะ สนใจรีบติดต่อกันเข้ามานะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวด ออกคนเดียวได้เลยนะ หรือใครคนเดียวรายได้ไม่พอหาคนค้ำมากู้ร่วมกันได้นะคะ ในส่วนของไฟท้ายคันนี้ ดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ เจ็ดกไก่รอเรือ แปดสามแปดหนึ่ง กรุงเทพมหานครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกัน อ่ะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง บอดี้กว้างๆนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลย รถโครงสร้างเดิมนะคะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงาน ยี่ห้อไทโคอิโตะนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว พวกตะเข็บรอยเย็บต่างๆ เดิมๆจากโรงงานเลยนะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้ทุกคันนะ อีกหนึ่งฝั่งนะคะ เดิมๆ ขอบยางจิกลงไปเห็นรอยเล็บชัดเจนนะ สปอร์ตเม็ดอาร์ตด้านหลังนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บรอยเชื่อมรอยต่อเนี่ยคือเดิมๆจากโรงงานเลยลูกค้า ในส่วนของ โครงสร้างด้านหลังนะคะ คานหลังจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ ตัวคานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนรอยเชื่อมรอยต่อเนี่ยไม่มีเลยนะ สภาพสวย หัวน็อตด้านบนนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อน สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคันนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หรือว่าจะดูบอดี้ด้านล่างอะ ล้อไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบนะคะ ซีล ซีลเดิมจากโรงงานสีขาวๆไข่ไก่นะคะ นี่จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ บอดี้ด้านล่างไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนเลยนะคะ ซีลสีเดิมจากโรงงานนะ จุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ด้านท้ายนะคะ ซีลสีขาวๆไข่ไก่เดิมแท้จากโรงงานเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ อย่างที่นัดบอกนะคะ ลูกค้าถ้าตรวจสอบเจอว่ารถเราเคยชนหนัก เคยพลิกคว่ำเคยจมน้ำนะ เพชรยนต์รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ กล้ารับซื้อคืนเลยนะ กล้าพูดเลย เพราะว่ารถของเราคัดคุณภาพคัดเกรด เอ ทุกคันนะคะ ไม่มีปัญหาพวกนี้แน่นอนนะ ไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยนะคะ เปิดทำการมา ยี่สิบสาม ปีนะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ตัวเอง ห้า ไร่นะคะ อยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะ ใครสะดวกเข้ามาดูรถมาได้เลย เรามีรถให้เลือกเกือบ สี่ร้อย คันนะคะ ไม่หนีหายไปไหนแน่นอนนะ มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถคันนี้ แผ่นเพจเดิมๆ ไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงแน่นอน รถปี สองพันสิบแปด ตรงปี เช็คประวัติศูนย์ได้ หัวน็อตซอกประตู ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ รถหน่วยงานนะคะนี่ ยังไม่ได้เก็บอะไรออกเลยนะ บริษัท อ่า รถหน่วยงานบริษัทอะไรนะ นี่ นี่นะคะ สวยเลยคันนี้ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ กระจกหน้ารถเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ นี่สภาพสวยสมบูรณ์นะคะคันนี้นะแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะคะ มีร่องรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้รับรองว่าสวยงามแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลย ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ เดี๋ยวนัดภาพไปชมกันต่อนะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ เรามาดูรายละเอียดภายในห้องเครื่องยนต์กันนะคะ คันนี้สภาพเดิมๆเลยนะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆสวยๆนะคะสำหรับตัว ALTIS เนี่ยเครื่องยนต์เขาอึดถึกทนอยู่แล้วนะ นิยมนำไปทำเป็นรถแท็กซี่นะคะ ซึ่งรถแท็กซี่เนี่ยวิ่งใช้งานกันที เจ็ดแสน แปดแสน เก้าแสน ล้านโล วิ่งจนไม่กลับก็มีนะคะ คันนี้ไม่แสนเจ็ดพันกิโลเท่านั้น ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ ตรวจสอบเจอว่าเคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเพชรยนต์รับซื้อคืนเลยนะคะ ในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตตรงเบ้าโช้คมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตแก้มด้านข้างเดิมๆ หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ตัวคานหน้ารถนะคะ คานเดิมๆนะ คานด้านข้างกับคานด้านหน้าเนี่ยสีเรียบเสมอกันเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อโครงสร้างเดิมๆเลยนะ ไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ยี่ห้อไทโคอิโตะนะ ทั้งสองฝั่งเลยไฟหน้าไฟท้ายเดิมจากโรงงานด้วยนะคะ ลูกค้าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ หรือว่าจะดูคานหน้ารถด้านใน คานหน้ารถด้านในนะคะ เดิมๆ part อะไรมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนเลยลูกค้า มีคราบฝุ่นคราบโคลนเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ล้างแค่ภายนอกเท่านั้นนะ เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพทำสปาให้ใหม่รับรองว่าสวยงามแน่นอนนะคะ สภาพสวยแน่นอนคันนี้ ซีลนะคะ ซีลเดิมๆจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆ หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงนะคะ สภาพสวยเลย ตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่ ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์คำเตือนติดอยู่ครบเลยนะ จุดเม็ดอาร์ตฝากระโปรงนะคะ มีให้เห็นเด่นชัด ขอบยางนะคะ จิกลงไป เห็นรอยเล็บชัดเจนนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องกังวลนะ คัดคุณภาพ คัดเกรด เอ ทุกคันแน่นอนนะคะ การันตีให้เลย ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำ ไม่มีกลับสี ไม่มีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ตรวจสอบเจอเพชรยนต์รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ ไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยนะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่ นัดแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ กับตัว ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ ราคาค่าตัว สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ และเรายังมีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันให้ด้วยนะคะ ออกรถวันนี้เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ ใครอยากได้รถไว้ใช้ขับทำงานขับไปเที่ยวขับกลับบ้านปีใหม่ ซื้อให้ลูกให้หลานให้พ่อให้แม่ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ มีรถให้เลือกเกือบ สี่ร้อย คันนะ โทรหานัดนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ส อง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา แอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้บริการช่วยทุกคัน ดันทุกเคสนะคะ หรือใครอยากมาเจอณัฐอยากเข้ามาดูรถจริงมาได้เลย บริษัทตั้งอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ